พี่ทำธุรกิจแล้ว พี่อยากสำเร็จเร็วหรือสำเร็จช้า ถ้าสำเร็จเร็วพี่คิดว่าจะใช้สินค้าแบบค่อยๆใช้หรือใช้เต็มที่มันเปลี่ยนแปลงเลย
เต็มที่
เต็มที่มันเปลี่ยนแปลงเลยพี่ถูกไหม ใช้7วันเปลี่ยนเนี่ยครับมันมีเซตนะครับนะ in and out ตอนนี้ได้เงินคืนด้วย500 บาทถูกไหม เซตมากิได้เงินคืนด้วย750แค่ซื้อก็ได้เงินเป็นพันแล้วถูกไหมครับนะแล้วก็มีเซตแบบ300ด้วยซึ่งในทีมก็จะมีกันว่าเซตไหนเซตไหนเซตไหนนะฮะเซตกระจ่างใสเซตหนึ่ง300คะแนน เซตต้องการลดริ้วรอยเซตหนึ่งเซตต้องการบำรุงสุขภาพมีทั้งหมด4เซตละเดี๋ยวไปขอ upline ดูแล้วกันนะครับอันนี้เป็นบอกแล้วว่าพี่มีหน้าที่ทำให้ตัวเองเปลี่ยนนะครับถูกไหม ทุกคนหน้าตาเปลี่ยนหมดเลยอ่ะถูกไหมครับ หน้าตาเปลี่ยนนะครับ นะ โอ้มาจากต่างประเทศนะครับ นะหน้าเปลี่ยนแล้วนะนี่คือแผ่น Product แล้วต้องมีไว้นะครับ แล้วถ้าวันนี้พี่ทำแล้วมัน เข้ามาแล้วมัน ไม่คุ้มก็คงไม่จัดเวลาถูกไหม เอานี้ดีกว่าพี่มาดูโปรเจกต์นี้3 เดือนแสนดีไหม ดี นะครับแต่ที่สำคัญเราต้องบอกเขาด้วยนะว่าคุณต้องทำอะไรถูกไหม พี่ต้องทำตามนี้นะครับในชีตใครซื้อสองชุดเรามีเอกสารครบเลยนะครับ มีหน้าที่คือ ใช้ ให้ครบก็คือ300คะแนนมันจะมีเซตที่เราแนะนำเลย300คะแนนมีอะไรบ้าง พี่ใช้เองเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แล้วหาคน6คน นะครับ6คน แต่6คนน่ะอาจจะซื้อ300ได้บ้างซื้อ100คะแนนได้บ้างถูกไหมครับไปมาในองค์กรที่รวมครบ 1,300 ก็คือมากกว่า 1,200 นะ 1,300 คะแนน พี่ได้ เงิน 9,000 กว่าบาทแล้ว เพื่ออะไร เพื่อขึ้นตำแหน่ง SBA เพราะตำแหน่ง SBA เป็นตำแหน่งแรก ถูกไหม ที่พี่สามารถโชว์คนได้ว่าธุรกิจนี้มันง่ายจริงอะ ถ้าพี่ทำแล้ว เดือนเดียวขึ้นเร็วดีไหมครับ แล้วมีเงินเข้าบัญชีแล้วโชว์ statement ได้ด้วย ดีไหมครับ นะ แล้วถ้าพี่ขึ้นอย่างนี้แล้วเพื่อน6คนของพี่เนี่ยอยากขึ้นไหม พี่มีหน้าที่ช่วยเพราะว่า6คนอาจจะไม่ได้ชอบอยากจะขึ้นพร้อมกันนะบางคนอยากขึ้นบางคนไม่อยากขึ้นก็จะมีทั้ง3คนถูกไหม พี่มีหน้าที่ช่วย3คนที่อยากมีรายได้ 9,000 เหมือนพี่ พี่ช่วยเขาให้มีรายได้ 9,000 พี่จะมีรายได้
30,000
33,000 แล้วดีไหมครับ นะครับ
ดี
แล้วทำยังไง เดือนถัดไปเดือนที่3พี่ก็มีหน้าที่ช่วย3คนที่เหลือ แล้วก็อาจจะมีคนใหม่สนใจมาสมัครกับพี่ด้วย ถูกไหม เท่านั้นแหละครับ เดือนที่3พี่จะมีรายได้ 80,000 แล้ว อย่างนี้รวมกัน3เดือนแสนไหมครับ
แสน
แสนจริงๆนะครับทำมาหลายรุ่นเลย แต่รุ่นสิงคโปร์เผอิญพลาดไปนิดนึง เกือบ 200,000 ช่วยตบมือให้สิงคโปร์ด้วย มีแค่นี้พูดกี่นาที แล้วรู้ว่า3เดือนได้แสนนะคนที่มาฟังกับเรา อยากทำไหม
อยาก
อยากจัดเวลาไหม
อยาก
โอเค แล้วพี่จะมีอย่างนี้ได้ไง6คนอ้าวพี่มาดูแผ่นนี้ต่อดิ อ้าวหายไปไหนละ